เสียงกรีดร้องที่ดังก้องในถนนว่างเปล่าของดูไบไม่ใช่เสียงกรีดร้องธรรมดามันคือเสียงร้องสุดท้ายของปีศาจร้ายที่ไม่มีทางหนีอีกต่อไปคุณกำลังดูชายคนหนึ่งที่เลือกเผาตัวเองให้ตายดีกว่าต้องเผชิญหน้ากับผู้หญิงที่เขาทำลายชีวิตนี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายเพราะความรู้สึกผิดมันคือการหลบหนีครั้งสุดท้ายของนักล่าอะไรที่ผลักดันให้ผู้อพยพหนุ่มหล่อวัย ยี่สิบห้า ปีคนหนึ่งราดน้ำมันเบนซินใส่ตัวเองแผนการหลบหนีความยากจนของชายคนหนึ่งกลายเป็นฝันร้ายที่ทำลายทุกสิ่งที่เขาแตะต้องได้อย่างไรนี่คือหลักฐานว่าบางคอระ ทั้งความชั่วร้ายก็ทำลายตัวมันเองจงพบกับคาเรนอายุ ยี่สิบห้า ปีรอยยิ้มหล่อเหลาพูดจาหวานหูแต่อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นหลอกคุณชายคนนี้คือความชั่วร้ายล้วนๆที่เดินไปมาในเสื้อผ้าแพงๆคาเรนเติบโตในสลัมที่เลวร้ายที่สุดของมุมไบคือทาราวีไม่มีพ่อแม่ไม่มีเงินไม่มีความหวังมีแต่คนนับล้านที่อาศัยอยู่เหมือนสัตว์ในเพิงกระป๋องและกองขยะคนส่วนใหญ่ที่เติบโตที่นั่นยังคงยากจนแต่ยังคงเป็นคนดีไม่ใช่คาเรนเขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กว่าคนดีๆมักอดหิวในปี สองพันสิบเก้า เขาซื้อวีซ่าท่องเที่ยวไปดูไบด้วยเงินที่ขโมยมาแผนการง่ายๆคือไปถึงเอ เมืองร่ำรวยหาทางอยู่ต่อและไม่กลับไปสลัมอีกเมื่อวีซ่าหมดอายุหลัง สามสิบ วันเขาไม่ได้เดินทางออกเขาแค่หายตัวไปในเงามืดของดูไบคาเรนจบลงที่โซนาปูค่ายแรงงานที่คนงานผิดกฎหมายนับพันซ่อนตัวจากตำรวจห้องเล็กๆที่มีผู้ชายแปดคนนอนบนพื้นไม่มีเครื่องปรับอากาศในอากาศร้อน สี่สิบเก้า องศานี่ไม่ใช่ความฝันดูไบที่เขาต้องการเขาทำงานก่อสร้างตอนกลางวันหลบตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตอนกลางคืนแต่ตลอดเวลาสมองของเขากำลังวางแผนใหญ่กว่าเขาไม่ต้องการแค่เอาชีวิตรอดในดูไบเขาต้องการเป็นเจ้าของมัน เห็นไหมคาเรนมีความคิดที่บิดเบี้ยวเขาเชื่อว่าความยากจนให้สิทธิ์เขาในการทำร้ายคนอื่นในใจเขาคนรวยเป็นหนี้เขาอยู่ดีแค่เพราะพวกเขามีอยู่และผู้หญิงพวกเธอคือกระเป๋าเงินที่มีขาแต่สิ่งที่ทำให้คาเรนชั่วร้ายอย่างแท้จริงคือเขาไม่ใช่มือใหม่เรื่องความรุนแรงย้อนกลับไปมุมไบเขาเคยฆ่าคนมาแล้วชื่อเธอคือปริยาอายุสิบเก้าปีทำงานโรงงานคิดว่าคาเรนรักเธอเมื่อเธอตั้งครรภ์คาเรนตื่นตระหนกเขาไม่มีเงินเลี้ยงลูกและไม่อยากรับผิดชอบเขาจึงชักจูงเธอให้ไปทำแท้งผิดกฎหมายในคลินิกสกปรกการผ่าตัดผิดพลาดปริยาเริ่มมีเลือด ออกและอ้อนวอนให้คาเรนพาไปโรงพยาบาลแต่เขากลับทิ้งเธอไว้บนพื้นคลินิกแล้วเดินจากไปเธอเสียเลือดตายขณะเรียกชื่อเขาตำรวจเริ่มถามคำถามคาเรนจึงเอาเงินก้อนสุดท้ายซื้อวีซ่าดูไบแล้วหนีเขาบอกตัวเองว่ากำลังเริ่มต้นใหม่แต่ปีศาจร้ายไม่เปลี่ยนแปลงพวกมันแค่หาสนามล่าใหม่ดูไบกลายเป็นสนามเด็กเล่นแห่งความเจ็บปวดของคาเรนภายในหกเดือนเขาพบเหยื่อคนแรก มีราเป็นหญิงชาวทมิฬที่ทำงานแม่บ้านให้ครอบครัวร่ำรวยเธออายุ สามสิบสอง ปีอย่าแล้วส่งเงินกลับไปให้ลูกๆในอินเดียคาเรนบอกเธอว่ารักเธอสัญญาว่าจะแต่งงานและพาลูกๆมาเธอถึงกับให้เงินออมทั้งชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพัน ดีฮัมที่เธอเก็บมาสามปีแต่คาเรนยังไม่พอเขาชักจูงให้มีราอนุญาตให้เขาอยู่ในห้องเล็กๆของเธอแล้วเขาก็เริ่มบันทึกทุกอย่างการสนทนาช่วงเวลาสนิทสนมแม้แต่ตอนเธอนอนหลับเมื่อเธอถามเรื่องแต่งงานเขาแสดงวิดีโอให้ดูและขู่ว่าจะส่งให้เจ้านายและครอบครัวเธอถ้าไม่ให้เงินเพิ่มมีรากู้เงินจากฉลามเงินกู้ขโมยจากเจ้านาย ขายเครื่องประดับทองเมื่อเธอไม่มีอะไรเหลือคาเรนหายตัวไปพร้อมหนังสือเดินทางและเงินที่เหลือมีราถูกทิ้งไว้ไม่มีอะไรและสุดท้ายถูกเนรเทศกลับอินเดียด้วยความอับอายเหยื่อคนต่อไปคือฮานานสาวเอธิโอเปียอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่พ่อของเธอมีร้านอาหารเล็กๆในดูไบเก่าคาเรนหลอกฮานันว่าเขาเป็นนักลงทุนร่ำรวยที่จะช่วยธุรกิจครอบครัวเขาชักจูงให้พ่อเธอกู้เงิน ห้าหมื่น ดิฮัมโดยเอาร้านเป็นหลักประกันคาเรนเอาเงินแล้วหายตัวครอบครัวจ่ายหนี้คืนไม่ได้พวกเขาเสียร้านเสียบ้านเสียทุกอย่างฮานันทนความรู้สึกผิดที่ทำลายครอบครัวไม่ได้ เธอกลืนน้ำยาทำความสะอาดหนึ่งขวดและเกือบตายเหยื่อคนที่สามคือฟาติมาหญิงบังกลาเทศอายุ ยี่สิบหก ปีที่ทำงานช่างเย็บผ้าเขาสัญญาจะแต่งงานและสปอนเซอร์วีให้ถูกกฎหมายแต่ก่อนอื่นเธอต้องพิสูจน์ความมุ่งมั่นด้วยการทำงานเป็นโสเภณีเพื่อค่าธรรมเนียมวีซ่าเป็นเวลาสามเดือนเธอให้เงินทุกบาทที่หาได้เมื่อเธอป่วยคาเรนหายตัวไปพร้อมเงินของเธอแต่ละเหยื่อแย่กว่าคนก่อนและตลอดเวลาคาเรนไม่รู้สึกอะไรไม่มีความผิดไม่มีความละอายไม่มีความเสียใจเขายังเก็บรูปและวิดีโอของแต่ละเหยื่อไว้เป็นของสะสมป่วยๆถึงปี สองพันยี่สิบสอง คาเรนพร้อม อมสำหรับคะแนนใหญ่ที่สุดเขาต้องการล้านไม่ใช่พันนั่นคือตอนที่เขาพบซาราอายุ ยี่สิบแปด ปีสวยงามอย่างเหลือเชื่อและร่ำรวยอย่างเหลือเชื่อโซเชียลมีเดียของเธอแสดงเสื้อผ้าแบรนด์เนมรถหรูบ้านสวยแต่คาเรนมองเห็นความเจ็บปวดในโพสต์ล่าสุดของเธอเธอสูญเสียสามีไปเมื่อแปดเดือนก่อนจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์สามีของซาราทิ้งทุกอย่างให้เธออสังหาริมทรัพย์มูลค่าห้าสิบล้านดิฮัมธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบัญชีธนาคารเต็มไปด้วยเงินแต่ที่สำคัญกว่านั้นเธอเปราะบางโพสต์ล่าสุดพูดถึงความโศกเศร้าความเหงาความคิดถึงสามีหนี้สมบ รูปแบบความโศกเศร้าบวกความร่ำรวยบวกแรงกดดันจากครอบครัวเท่ากับเหยื่อในอุดมคติคาเรนใช้เวลาหลายสัปดาห์ศึกษาวัฒนธรรมอิสลามเรียนวลีอาหรับดูวิดีโอศาสนาเขาฝึกให้เป็นมุสลิมที่เปลี่ยนศาสนาอย่างเคร่งครัดเขาไม่ได้แค่จะขโมยจากซาราเขาวางแผนทำลายชีวิตเธออย่างสิ้นเชิงขณะที่เอาทุกอย่างไปการล่าใกล้เริ่มต้นแล้วตอนนี้มาพบกับซาราสวยงามร่ำรวยและแตกสลายอย่างสิ้นเชิงเมื่อหกเดือนก่อนซารามีทุกอย่างสามีที่รักยิ่งธุรกิจที่ทำเงินล้านชีวิตสมบูรณ์ แบบในย่านที่แพงที่สุดของดูไบแล้วทุกอย่างเปลี่ยนในสามสิบวินาทีสามีของเธอรอชีดกำลังบินไปประชุมธุรกิจด้วยเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวอากาศเลวนักบินผิดพลาดความล้มเหลวทางกลไกไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่พบคือเศษโลหะบิดเบี้ยวและความฝันที่ไม่เกรียมกระจัดกระจายในทะเลทรายซาราและรอชีดมีสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันการแต่งงานด้วยความรักจริงในวัฒนธรรมที่การแต่งงานส่วนใหญ่จัดโดยครอบครัวพวกเขาเลือกกันเองพวกเขาพบกันในมหาวิทยาลัยตกหลุมรักกันเหนือกาแฟและการเรียนดึกดื่นและชักจูงทะ งสองครอบครัวให้แต่งงานด้วยความรักแทนประเพณีเป็นเวลาห้าปีพวกเขาเป็นคู่รักสมบูรณ์แบบเขาสร้างอาณาจักรธุรกิจขณะที่เธอจัดการการเงินยังไม่มีลูกแต่พวกเขากำลังพยายามพวกเขามีแผนเดินทางรอบโลกสร้างโรงเรียนให้เด็กยากจนแก่ตัวไปด้วยกันชมพระอาทิตย์ตกจากบ้านชายหาดเมื่อรอชี่ตายเขาทิ้งทุกอย่างให้ซาราห้าสิบล้านดิฮัมในอสังหาริมทรัพย์ทั่วดูไบธุรกิจนำเข้าที่ประสบความสำเร็จบัญชีธนาคารเต็มเงินรถหรูเครื่องประดับวิลล่าที่มีมูลค่ามากกว่าที่คนส่วนใหญ่เห็นในสิบชาติชีวิตแต่เงินซื้อหัวใจที่แตกสลายไม่ได้ควา มาโศกเศร้าของซารากำลังทำลายเธอเธอนอนในเตียงพวกเขาไม่ได้จึงย้ายไปห้องรับแขกเธอทิ้งเสื้อผ้าเขาไม่ได้จึงยังนอนกอดเสื้อเขาเธอนั่งในห้องทำงานเขาหลายชั่วโมงพูดกับรูปถ่ายเขาราวกับเขายังอยู่ถามเขาว่าทำไมทิ้งเธอไว้คนเดียวครอบครัวเธอกังวลแต่เหตุผลผิดๆแทนที่จะสนใจความเจ็บปวดทางอารมณ์พี่ชายของเธออเมดและโอมามุ่งเน้นปัญหาปฏิบัติในความคิดแบบดั้งเดิมของพวกเขาหญิงไม่สาวต้องการสามีเพื่อคุ้มครองซาราเธออยู่คนเดียวไม่ได้ตลอดไปอเมดพูดมันผ่านไปหกเดือนแล้วรอชีไปแล้วเธอต้องคิดถึงอนาคตแรงกดดันต่อเนื่องทุกการรวมญาติทุกโทรศัพท์ทุกการมาเยี่ยมพวกเขาผลักเธอให้เริ่มพบผู้ชายที่เหมาะสมพวกเขาหมายความดีแต่ทำให้ความเจ็บปวดเธอแย่ลงซารายังจมอยู่ในความรับผิดชอบธุรกิจรอชีจัดการทุกอย่างตัดสินใจทุกอย่างจัดการข้อตกลงการเงินซับซ้อนตอนนี้เธอพยายามบริหารหลายบริษัทขณะเรียนรู้ทุกอย่างจากศูนย์ชีวิตสังคมเธอพังทลายเพื่อนหลายคนหยุดโทรหลังงานศพบางคนอึดอัดกับความโศกเศร้าเธอคนอื่นอิจฉาเงินเธอซาราเริ่มไปปรึกษาเรื่องโศกเศร้าอย่างยิ่งอยากมีคนคุยที่ไม่บอกเธอให้แต่งงานใหม่แต่แม้ที่นั่นเธอรู้สึกโก โดดเดี่ยวสิ้นเชิงนี่คือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักล่าที่จะโจมตีและคาเรนกำลังจับตามองรอคอยวางแผนการพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยคาเรนศึกษาซารามาหลายสัปดาห์เรียนรู้กิจวัตรนิสัยตารางเวลาเขารู้ว่าเธอไปสุสานรอชีทุกวันศุกร์หลังละหมาดเขารู้ว่าเธอไปคนเดียวอยู่ตรงนั้นพอดีสามสิบนาทีนำดอกกุหลาบขาวมาเสมอ ดังนั้นในวันศุกร์ที่ร้อนเป็นพิเศษในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง คาเรนวางตำแหน่งตัวเองที่สุสานเขารอจนซาราคุกเข่าที่หลุมศพร้องไห้เบาๆขณะจัดดอกไม้สดแล้วเขาค่อยๆเข้าไปใกล้ถือช่อดอกไม้ของตัวเองขอโทษครับ บอเขาพูดเบาๆด้วยภาษาอาหรับที่สมบูรณ์แบบขออภัยที่รบกวนนี่คือส่วนของเหยื่ออุบัติเหตุใช่ไหม ซารามองขึ้นอย่างประหลาดใจ เธอเห็นชายแต่งตัวดีอายุไล่เลี่ยกับเธอถือดอกไม้และดูเศร้าจริงๆใช่ค่ะเธอตอบเบาๆคุณคุณสูญเสียใครบางคนด้วยเหรอ คาเรนพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาปลอมภรรยาผมอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อสามเดือนก่อนผมยังเรียนรู้ที่จะมาที่นี่โดยไม่พังทลาย มันคือคำโกหกทั้งหมดแต่หัวใจซาราแตกสลายให้เขานี่คือคนที่เข้าใจความเจ็บปวดเธอพวกเขาคุยกันหนึ่งชั่วโมงคาเรนสมบูรณ์แบบนับถือเคารพศาสนาเข้าใจเขาบอกชื่อเขาว่าคาเรนอาเมดว่าเขาเป็นมุสลิมเปลี่ยนศาสนาจากมุมไบที่พบสันติในอิสลามหลังภรรยาตายทุกอย่างโกหกแต่ซาราเชื่อทุกคำพวกเขาเริ่มพบกันเป็นประจำที่สุสานคาเรนอดทนไม่ผลักดันสนับสนุนเสมอเขาฟังเรื่องราวเธอเกี่ยวกับรอชีดแบ่งปันความทรงจำปลอมเกี่ยวกับภรรยาจินตนาการแล้วค่อยๆสร้างความเชื่อใจหลังหนึ่ง เดือนคาเรนถามว่าพาเธอไปกาแฟได้ไหมแค่เป็นเพื่อนเขาผู้สองคนที่ช่วยกันผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตซาราตอบตกลงการเดทกาแฟกลายเป็นเดทอาหารเย็นคาเรนคือทุกอย่างที่ซาราต้องการ ใจดีศาสนาเคารพความโศกเศร้าเธอไม่กดดันเรื่องกายภาพที่สำคัญที่สุดเขาประทับใจครอบครัวเธอเมื่อซาราแนะนำคาเรนให้พี่ชายในที่สุดเขาพร้อมเขามีเอกสารธุรกิจปลอมอ้างอิงจากบริษัทมุมไบจินตนาการและความรู้หลักอิสลามสมบูรณ์แบบเขาพูดถึงอยากตั้งตัวมีครอบครัวสร้างชีวิตบนพื้นฐานศรัทธาและประเพณีอเมดและโอมารักเขาทันทีในที่สุดชายที่เหมาะสมสำหรับน้องสาวพวกเขาประสบความสำเร็จศาสนาเคารพทุกอย่างที่พวกเขาต้องการในน้องเขยเขาสมบูรณ์แบบอเมดบอกซาราหลังพบครั้งแรกมัชลออัลลอส่งคนดีมาให้เธอ คาเรนจีบซาราสี่เดือนเขาไม่รีบไม่ผลักดันเรื่องสนิทสนมกายไม่แม้แต่พยายามจูบเขาเป็นสุภาพบุรุษสมบูรณ์แบบพูดถึงแต่งงานลูกสร้างชีวิตด้วยกันตามที่อัลลอฮ์ตั้งใจช่วงรอมฎอนขณะที่พวกเขาละศีลอดกับครอบครัวเธอคาเรนลงมือซาราเขาพูดจับมือเธอเบาๆผมเชื่อว่าอัลลอฮ์นำเรามาพบกัน เราทั้งคู่สูญเสียคนที่รักแต่บางทีนั่นคือวิธีที่พระองค์เตรียมเราให้กันและกัน เธอจะพิจารณาเป็นภรรยาผมไหม ซาราพร้อมแล้วหลังเดือนแห่งแรงกดดันครอบครัวและความเหงานี่คือชายที่เข้าใจเธอเคารพเธอและอยากสร้างการแต่งงานจริงบนคอ ความรักและศรัทธาเธอตอบใช่ งานแต่งเล็กและเร็วคาเรนยืนยันให้เป็นส่วนตัวเขาบอกว่ายังเศร้าเกินไปเกี่ยวกับภรรยาที่ตายสำหรับงานใหญ่พิธีนิก้าสวยงามแค่ครอบครัวและเพื่อนสนิทไม่กี่คนที่มัสยิดเมื่อซาราเซ็นเอกสารแต่งงานเธอคิดว่ากำลังเริ่มบทใหม่แห่งความสุขเธอไม่รู้เลยว่าเธอกำลังเซ็นใบสำคัญตายของตัวเองเป็นเวลาสองสัปดาห์คาเรนเป็นสามีสมบูรณ์แบบอาหารค่ำโรแมนติกของขวัญน่ารักความรักอ่อนโยนเขาย้ายเข้าวิลล่าหมาของซาราและประหลาดใจกับความหรูหราแต่ฮันนีมูนใกล้จบภายในไม่กี่วันหลังย้ายเข้าคาเรนเริ่มเปลี่ยนแปลงเล็กๆเขาชักจูงซาน ว่าว่าพวกเขาต้องการความเป็นส่วนตัวในฐานะคู่ใหม่เธอควรเล่พนักงานบ้านที่อยู่มานานเขาติดกล้องรักษาความปลอดภัยใหม่ทั่วบ้านเพื่อคุ้มครองพวกเขาเขาขอเข้าถึงบัญชีธนาคารเพื่อช่วยจัดการอาณาจักรการเงินเธอซาราเชื่อใจเขาสิ้นเชิงท้ายที่สุดเขาคือสามีคู่ชีวิต ชายที่อัลลอฮ์ส่งมาเพื่อ รักษาหัวใจแตกสลายของเธอเธอไม่รู้เลยว่าเพิ่งเชิญปีศาจร้ายเข้าบ้านสามสัปดาห์หลังแต่งงานสามีสมบูรณ์แบบของซาราหายไปตลอดกาลมันเริ่มจากเล็กๆคาเรนหยุดทักทายตอนเช้าเขาเดินผ่านเธอโดยไม่พูดราวกับเธอโปร่งใสเมื่อเธอถามว่ามีอะไรผิดปกติเขาจะกัดฟันด้วยความโกรธเย็นมีอะไรผิดสักอย่างหยุดขี้อ้อนสิเขาพูดเสียงเขาแตกต่างสิ้นเชิงจากชายอ่อนโยนที่เธอแต่งงานแล้วมาถึงการวิจารณ์ทุกอย่างที่ซาราทำผิดหมดการทำอาหารเธอแย่เสื้อผ้าเธออัปลักษณ์เสียงเธอน่ารำคาญวิธีเดินพูดหายใจคาเรนหาจุดผิดทุก กออย่างดูตัวเองสิเขาพูดยืนคร่อมเธอขณะเธอนั่งที่โต๊ะครัวไม่แปลกที่สามีคนแรกพยายามหนีเธอ แม้แต่ความตายยังดีกว่าอยู่แต่งงานกับเธอคำพูดเหล่านี้เจ็บปวดยิ่งกว่ามีดนี่คือชายที่ปลอบโยนความโศกเศร้าเธอสัญญาว่าจะรักและคุ้มครองเธอตอนนี้เขาใช้ความเจ็บปวดลึกสุดของเธอเป็นอาวุธการทำร้ายร่างกายเริ่มในเดือนแรกของการแต่งงานตบแรงเมื่ออาหารเย็นช้าห้านาทีดึงผมเมื่อเธอถามคำถามมากเกินเกี่ยวกับธุรกิจเขาผลักเธอเข้ากำแพงเมื่อเธอพยายามโทรหาพี่ชายเธอเป็นของฉันตอนนี้คาเรนกระซิบหลังทำร้ายเธอครอบครัวเธอชั่ว ยอมไม่ได้ไม่มีใครช่วยเธอได้ แต่ส่วนที่แย่ที่สุดคือสิ่งที่เขาทำกับความเป็นส่วนตัวและศักดิ์ศรีเธอคาเรนติดกล้องทุกหนแห่งในบ้านห้องนอนห้องน้ำแม้ห้องทำงานส่วนตัวเธอเขาบันทึกทุกอย่างสร้างคอลเลกชันวิดีโอป่วยที่ใช้ควบคุมเธอสิ้นเชิงลองหนีฉันสิเขาขู่แสดงบันทึกบนโทรศัพท์ลองบอกใครว่าอะไรเกิดขึ้นที่นี่ฉันจะส่งวิดีโอเหล่านี้ให้พี่ชายเพื่อนติดต่อธุรกิจทุกคนเธอจะทำลายชื่อเสียงเธอและเกียรติครอบครัวตลอดกาลซาราถูกขังในวัฒนธรรมเธอชื่อเสียงผู้หญิงคือทุกอย่างถ้าวิดีโอเหล่านี้ออกสู่สาธารณะเธอจะพะ อังครอบครัวเธอจะอับอายเธอเสี่ยงไม่ได้คาเรนใช้ความกลัวนี้ควบคุมทุกด้านชีวิตเธอเขาติดตามโทรศัพท์อ่านข้อความควบคุมว่าเธอพบใครและไปไหนเมื่อครอบครัวโทรเขานั่งข้างๆให้แน่ใจว่าเธอพูดถูกบอกพวกเขาว่าเธอมีความสุขเขากระซิบบอกว่าฉันเป็นสามีที่วิเศษแค่ไหนการทรมานทางจิตต่อเนื่องคาเรนชมเธอชั่วขณะแล้วทำลายเธอทันที เขานำของขวัญมาแล้วโยนทิ้งต่อหน้าเธอเขาสัญญาจะเปลี่ยนแล้วแย่กว่าเดิมร่างกายซาราเริ่มแสดงความเสียหายเธอผอมลงเก้ากิโลในสองเดือนผมร่วงจากความเครียดเธอพัฒนาความวิตกกังวลรุนแรงจนมือสั่น ตลอดบางวันเธอลงจากเตียงไม่ได้จิตวิญญาณเธอแตกสลายด้วยหญิงมั่นใจประสบความสำเร็จที่บริหารธุรกิจล้านดีฮัมกำลังหายไปแทนที่คือคนกลัวแตกสลายและพึ่งพาผู้ทำร้ายเพื่อเอาชีวิตรอดพื้นฐานคาเรนเพิ่มวิดีโอเธอในคอลเลกชันจากเหยื่อก่อนๆเขาดูพวกมันเหมือนถ้วยรางวัลรู้สึกภูมิใจที่ทำลายมนุษย์อีกคนสิ้นเชิงแต่การทำลายซาราทางอารมณ์ยังไม่พอคาเรนต้องการเงินเธอการขโมยทางการเงินเริ่มทันทีหลังการทำร้ายเริ่มคาเรนบังคับซาราเซ็นเอกสารโอนกรรมสิทธิ์อสังหาให้ชื่อเขาเมื่อเธอลังเลเขาแสดงวิดีโอและขู่ว่าจะปล่อยเซ ฮอนะสิเขาสั่งพี่ชายเธอจะเห็นว่าผู้หญิงแบบไหนที่เธอเป็นจริงๆทีละอย่างอสังหาของซาราโอนไปบริษัทปลอมที่คาเรนควบคุมธุรกิจค้าปลีกการลงทุนอสังหาแม้บริษัทนำเข้าของสามีเก่าทุกอย่างถูกขโมยช้าๆผ่านเอกสารปลอมและการทางกฎหมายคาเรนฉลาด เขาใช้ใบสมรสอ้างสิทธิทางกฎหมายต่อทรัพย์สินเธอเขาสร้างบัญชีธนาคารหลายชื่อและโอนเงินล้านดีฮัมจากบัญชีซาราช้าๆเครื่องประดับหายก่อนแล้วงานศิลปะแล้วรถแพงคาเรนขายทีละชิ้นมีข้ออ้างพร้อมเมื่อซาราถามว่าของหายไปไหน เราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายธุรกิจเขาโกหกอย่ากังวลเรื่อง องเงินนั่นเป็นงานผู้ชาย แผนคาเรนง่ายขโมยทุกอย่างแล้วหายตัวก่อนใครสังเกตเขาเริ่มโอนเงินไปบัญชีนอกประเทศแล้วเมื่อเอาได้ทุกอย่างที่คุ้มเขาจะทิ้งซาราเหมือนเหยื่อก่อนๆแต่ครอบครัวซาราเริ่มสังเกตปัญหาอเมดเป็นคนแรกที่สงสัยระหว่างรวมญาติซาราดูแย่มากเธอผอมจนเสื้อผ้าหลวมเธอแทบไม่พูดและเมื่อพูดเสียงสั่นและเบาน้องสาวเธอป่วยเหรอ อาเมดถามระหว่างมาเยี่ยมเธอดูต่างไปฉันสบายดีซารากระซิบมองคาเรนอย่างประหม่าแค่เหนื่อยจากการบริหารธุรกิจแต่อาเมดไม่เชื่อน้องสาวเขาเคยแข็งแกร่งมั่นใจเต็มเปี่ยมชีวิตหญิงกลัวผอม คนนี้ไม่ใช่ซาราที่เขารู้จักโอมาสังเกตความผิดปกติทางการเงินก่อนในฐานะคนเข้าใจธุรกิจเขาเห็นธุรกรรมแปลกๆของบริษัทซาราอสังหาถูกขายบัญชีถูกย้ายเอกสารกฎหมายถูกยื่นที่ไม่สมเหตุสมผลเมื่อพี่ชายพยายามมาเยี่ยมซาราแบบส่วนตัวคาเรนมีข้ออ้างเสมอเธอป่วยเธอยุ่งเธอเดินทางเขาไม่เคยทิ้งพวกเขาไว้กับเธอเกินไม่กี่นาทีมีอะไรผิดปกติโอมาบอกอาเมดน้องสาวเรากำลังมีปัญหาพวกเขาตัดสินใจสืบเงียบๆครอบครัวจ้างนักสืบเอกชนตรวจพื้นหลังคาเรนสิ่งที่พบช็อกพวกเขาสิ้นเชิงคาเรนอาเมดไม่มีอยู่จริงไม่มีบันทึกเอ ขาในวงการธุรกิจมุมไบบริษัทลงทุนปลอมเรื่องเปลี่ยนศาสนาโกหกแม้เอกสารประจำตัวปลอมนักสืบขุดลึกกว่านั้นและพบความจริงชื่อจริงคาเรนประวัติอาชญากรรมมุมไบหมายจับฆาตกรรมและที่สยองที่สุดเหยื่อก่อนก่อนในดูไบนักสืบติดต่อมีราฮานันและฟาติมาหญิงทั้งสามเล่าเรื่องเดียวกันชายหล่อที่สัญญาทุกอย่างทำลายชีวิตแล้วหายตัวพร้อมเงินเมื่อนักสืบแสดงรูปคาเรนหญิงทั้งสามเริ่มร้องไห้นั่นเขามีรากระซิบนั่นปีศาจร้ายที่ทำลายชีวิตฉันพี่ชายยังพบบันทึกตำรวจมุมไบคาเรนถูกต้องการตัวฐานฆ่าแฟนตั้งครรภ์เขาหนีอินเดีย เพื่อหลบการดำเนินคดีและอาศัยผิดกฎหมายในดูไบมานานด้วยหลักฐานนี้อาเมดและโอมาเผชิญหน้าน้องสาวพวกเขามาถึงวิลล่าโดยไม่แจ้งผลักผ่านการประท้วงคาเรนและเรียกร้องคุยกับซาราคนเดียวเมื่อแสดงหลักฐานรูปเหยื่อก่อนก่อนรายงานตำรวจมุมไบบันทึกขโมยการเงินโลกซาราพังสิ้น เชิงทุกอย่างสมเหตุสมผลตอนนี้การจีบเร็วพฤติกรรมสมบูรณ์แบบการเปลี่ยนทันทีหลังแต่งงานเธอไม่ได้แต่งงานกับชายที่รักเธอเธอแต่งงานกับนักล่าที่เห็นเธอเป็นคะแนนใหญ่ที่สุดเราจะพาเธอออกจากที่นี่อาเมดพูดหนักแน่นเก็บของเธอไปบ้านเราด้วยแต่คาเรนไม่ยอมปล่อยรางวัลใหญ่ที่สุดนี้โดยไม่สู้หลังเห็นหลักฐานพี่ชายซารารู้ว่าพวกเขาจัดการมากกว่าแค่สามีเลวพวกเขาเผชิญหน้านักล่ามืออาชีพที่ทำลายผู้หญิงหลายคนและขโมยล้านนี่ไม่ใช่แค่ช่วยน้องสาวอีกต่อไปนี่คือหยุดปีศาจร้ายอเมดและโอมา ไม่เสียเวลากับอารมณ์พวกเขาเข้าสู่โหมดธุรกิจเต็มตัวปฏิบัติต่อการทำลายคาเรนเหมือนการเทคโอเวอร์บริษัทพวกเขามีเงินความสัมพันธ์และที่สำคัญความโกรธที่เคลื่อนภูเขาได้ขั้นแรกคือรวบรวมหลักฐานทุกชิ้นที่ทำลายคาเรนสิ้นเชิงพวกเขาจ้างนักสืบเอกชนที่ดีที่สุดในดูไบผู้เชี่ยวชาญไซเบอร์และนักบัญชีนิติวิทยากรเงินไม่ใช่ปัญหาพวกเขาต้องการทุกอย่างนักสืบทำงานตลอดเวลาพวกเขาตามรอยเหยื่อก่อนคาเรนและบันทึกคำให้การวิดีโอละเอียดมีราแม่บ้านทมิฬเล่าเรื่องวิดีโอแบล็กเมย์และเงินออมที่ถูกขโมยฮานันลูกสาวเจ ห้าของร้านอาหารเอธิโอเปียบรรยายว่าคาเรนทำลายธุรกิจครอบครัวและผลักเธอให้พยายามฆ่าตัวตายฟาติมาช่างเย็บผ้าบังกลาเทศเผยว่าเขาบังคับเธอขายตัวและทิ้งเธอเมื่อป่วยแต่ละเรื่องสยองกว่าก่อนแต่พี่ชายบันทึกทุกอย่างพวกเขาต้องการให้โลกเห็นว่าปีศาจร้ายแบบไหนที่คาเรนเป็นจริงๆการสืบทางการเงินเผยขอบเขตการขโมยเต็มของคาเรนมากกว่าสี่สิบล้านดิฮัมถูกขโมยผ่านเอกสารปลอมบริษัทปลอมและการโอนอสังหาผิดกฎหมายผู้เชี่ยวชาญไซเบอร์กู้คืนบันทึกสนิทสนมหลายร้อยจากกล้องซ่อนทั่วบ้านซาราเมื่อติดต่อตำรวจมุมไบเรื่องพื้นหลังคอ ฮาเรนพวกเขาถูกแจ็คพอตไม่ใช่แค่คาเรนถูกต้องการตัวฐานฆาตกรรมแต่ทางการอินเดียตามหาเขามาหลายปีพวกเขาตกลงร่วมมือกับตำรวจดูไบเพื่อจับและเนรเทศทันทีพี่ชายจ้างทนายชั้นนำสร้างคดีกฎหมายแน่นหนาทุกเอกสารปลอมทุกดีฮัมที่ขโมยทุกบันทึกผิดกฎหมายถูกจัดหมวดและเตรียมสำหรับศาลพวกเขาไม่ได้แค่แสวงหาความยุติธรรมพวกเขากำลังเตรียมสงครามทั้งหมดแต่อาเมดและโอมารู้ว่าความยุติธรรมทางกฎหมายอย่างเดียวไม่พอในวัฒนธรรมพวกเขาความอับอายสาธารณะบางครั้งทรงพลังกว่าคุกพวกเขาตัดสินใจทำลายชื่อเสียงคาเรนสิ้นเชิงเพื่อเขาไอ เมื่อมีวันทำร้ายใครอีกการรณรงค์เปิดโปงสาธารณะเริ่มเช้าวันอังคารและภายในชั่วโมงชีวิตคาเรนจบอาเมดโพสต์วิดีโอแรกบนอินสตาแกรมอธิบายอาชญากรรมคาเรนอย่างสงบพร้อมหลักฐานแนบโอมาตามด้วยโพสต์ เฟซบุ๊ก ภาษาอาหรับอังกฤษและฮินดีให้แน่ใจว่าทุกชุมชนในดูไบเห็นความจริงโพสต์รวมรูปคาเรนกับประวัติอาชญากรรมจริงคำให้การเหยื่อก่อนและเอกสารการเงินแสดงว่าขโมยเท่าไหร่พวกเขาไม่ได้แค่กล่าวหาพวกเขาพิสูจน์ทุกอย่างด้วยหลักฐานล้นหลามเครือข่ายธุรกิจและสังคมครอบครัวขยายข้อความภายในหกชั่วโมงเรื่องถูกแชร์นับพันครั้งทอ กูแพลตฟอร์มโซเชียลชุมชนแน่นแฟ้นดูไบผู้นำธุรกิจมัสยิดชุมชนชาวต่างชาติเริ่มแชร์โพสต์และเตือนคนอื่นเกี่ยวกับคาเรนพี่ชายจัดสัมภาษณ์ทีวีกับช่องข่าวใหญ่ดูไบพวกเขาดูสงบและมืออาชีพนำเสนอหลักฐานแทนกล่าวหาเฉยๆพวกเขานำเหยื่อก่อนคาเรนมาเล่าเรื่องต่อหน้ากล้องสร้างคำให้การทรงพลังที่ไม่มีใครเพิกเฉยสื่อระหว่างประเทศรับเรื่องภายในไม่กี่วันคดีมีทุกอย่างการฉ้อโกงตรวจคนเข้าเมืองอาชญากรรมการเงินการทำร้ายในบ้านและสถานะผู้ร้ายข้ามชาติช่องข่าวอินเดียสหราชอาณาจักรและสหรัฐเริ่มรายงานทำให้ใบหน้าและอาชญากรรมคาเรนเป็นที่รู้จักทั่วโลกการตอบสนองชุมชนทันทีและโหดร้ายผู้นำมัสยิดประณามคาเรนในละหมาดวันศุกร์สมาคมธุรกิจแบนเขาจากสถานประกอบการแม้ค่ายแรงงานที่คนงานผิดกฎหมายอาศัยปฏิเสธซ่อนเขาความสัมพันธ์ครอบครัวในรัฐบาลและตำรวจดูไบให้แน่ใจว่าการดำเนินการอย่างเป็นทางการรวดเร็วเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองออกคำสั่งในประเทศทันทีตำรวจระหว่างประเทศถูกแจ้งอินเตอร์โพลออกหมายจับจากหลักฐานครอบครัวการทำลายทางกฎหมายเท่าเทียมละเอียดทรัพย์สินขโมยทั้งหมดของคาเรนถูกอายัดทันทีโดยศาลดูไบบริษัทปลอมที่เขาสร้างถูกปิด การโอนอสังหาทุกอย่างถูกยกเลิกทุกดีฮัมที่ขโมยถูกตามรอยและกู้คืนคดีอาญาหลายคดีถูกยื่นพร้อมกันการฉ้อโกงการเงินการทำร้ายในบ้านการละเมิดตรวจคนเข้าเมืองการขโมยตัวตน ครอบครัวประสานกับทางการอินเดียเพื่อให้แน่ใจว่าทันทีที่คาเรนถูกเนรเทศจากดูไบเขาจะถูกจับที่สนามบินมุมไบและถูกฟ้องฆาตกรรมภายในสัปดาห์คาเรนจากนักล่ามั่นใจกลายเป็นสัตว์ที่ถูกล่าเขาโชว์หน้าไม่ได้ที่ไหนในดูไบโดยไม่ถูกจำได้เผชิญหน้าและรายงานเจ้าหน้าที่ความมั่นใจหยิ่งผยองเขาพังสิ้นเชิงชายที่ใช้เวลาหลายปีและควบคุมผู้หญิงตอนนี้ไร้พลังต่อครอบครัวที่มีเงินความสัมพันธ์และความมุ่งมั่นมากกว่าเขาคิดคาเรนพยายามซ่อนในโกดังร้างที่เคยเก็บของขโมยเขาพยายามหนีดูไบหลายครั้งแต่ถูกจับทุกชายแดนสนามบินและท่า หาเรือเครือข่ายสายของครอบครัวให้แน่ใจว่าเขาเคลื่อนที่ไม่ได้โดยไม่ถูกพบความกดดันทางจิตกำลังทำลายเขาทุกวันนำเอกสารกฎหมายใหม่คดีอาชญากรรมใหม่หลักฐานอาชญากรรมเขาถูกออกอากาศโซเชียลมีเดียใบหน้าเขาอยู่ทุกคนแห่งบนโปสเตอร์หมายจับรายงานข่าวข้อความเตือนเป็นครั้งแรกในชีวิตคาเรนเผชิญผลที่ตามที่เขาชักจูงหรือหนีไม่ได้ครอบครัวทำลายทุกด้านชีวิตเขาอย่างเป็นระบบด้วยประสิทธิภาพเย็นเดียวกับที่เขาใช้ทำลายเหยื่อนักล่ากลายเป็นเหยื่อและไม่มีที่หนีอีกถึงมีนาคม สองพันยี่สิบสาม คาเรนเป็นชายแตกสลายซ่อนเหมือนหนูในโกดังระ ห้างเดียวกับที่เคยเก็บเครื่องประดับและงานศิลปะขโมยของซาราสถานที่กลิ่นน้ำมัน เครื่องและความสิ้นหวังหน้าต่างแตกให้ลมทะเลทรายเย็นเข้ามาและทุกเงาทำเขาสะดุ้งด้วยความกลัวเขาไม่ได้กินอาหารปกติมาหลายวันเสื้อผ้าแพงตอนนี้เป็นผ้าขี้ริ้วนักล่ามั่นใจที่เคยควบคุมผู้หญิงหลายคนตอนนี้กลัวเงาสะท้อนตัวเองคาเรนพยายามทุกอย่างเพื่อหนีดูไบเขาพยายามแอบขึ้นเรือสินค้าไปโซมาเลียเขาพยายามซ่อนในรถบรรทุกไปโอมานทุกความพยายามหนีล้มเหลวเครือข่ายสายครอบครัวอยู่ทุกคนแห่งคนงานก่อสร้างคนขับแท็กซี่เจ้าของร้านทุกคนรู้หน้าเขาและทุกคนจับตาความพยายามสุดท้ายสิ้นหวังที่สุดคาเรน ได้เอกสารปลอมและพยายามขึ้นเรือสินค้าที่ท่าเรือรอชีตแต่ความสัมพันธ์อเมดในรักษาความปลอดภัยท่ารอเขาภายในไม่กี่นาทีคาเรนถูกตำรวจล้อมความหวังสุดท้ายเสรีภาพตายพร้อมเสียงกุญแจมือพวกเขาพาเขาไปคุกกลางอาลาวีเพื่อรอในประเทศคืนเดียวนั่นคือสิ่งที่ขวางระหว่างคาเรนและสถานีตำรวจมุมไบที่ข้อหาฆาตกรรมและจำคุกตลอดชีวิตกำลังรอคืนนั้นในคุกคาเรนโทรวิดีโอครั้งสุดท้ายใช้โทรศัพท์ยามที่ติดสินบนด้วยเครื่องประดับขโมยชิ้นสุดท้ายเขาบันทึกข้อความพูดพล่ามสิบห้านาทีคุณคิดว่าชนะแล้วเหรอ เขาพูดใส่กล้องเสียงสั่นด้วย โกรธแทนเสียใจคุณคิดว่าฉันคือปีศาจร้ายที่นี่แต่ฉันแค่เอาชีวิตรอดผู้หญิงเหล่านี้พวกเธอล่อลวงฉันด้วยความเหงาเงินความอ่อนแอแม้เผชิญความตายคาเรนยังยอมรับผิดอาชญากรรมไม่ได้ในใจเขาเขายังเป็นเหยื่อเช้าวันถัดไประหว่างขนส่งไปสนามบินคาเรนหลบยามได้นานพอที่จะได้ถังน้ำมันเบนซินจากรถบำรุงรักษาแต่แทนที่จะใช้เสรีภาพสั้นๆหนีอีกคาเรนเลือกต่างเขากลับไปโกดังร้างที่ฝันร้ายเริ่มกล้องรักษาความปลอดภัยจับทุกอย่างที่เกิดถัดไปคาเรนยืนกลางลานโกดังล้อมด้วยผีอาชญากรรมเขาเขาเริ่มพูดกับกล้องราวกับรู้ว่าโลกจะ พาดูคุณอยากเห็นปีศาจร้ายเหรอ เขาตะโกนใส่อากาศว่างฉันจะแสดงให้ดูว่าอะไรเกิดเมื่อสังคมผลักชายคนหนึ่งไกลเกินแม้ชั่วขณะสุดท้ายคาเรนยังโยนความผิดเขาเปิดถังน้ำมันเบนซินและเริ่มราดเสื้อผ้าผมร่างกายทั้งหมดฉันไม่เคยรักพวกเธอคนไหนเขายอมรับไม่ซาราไม่คนอื่นพวกเธอแค่โอกาสหินก้าวสู่ชีวิตที่ดีกว่าเขาดึงไฟแช็กที่ขโมยจากยามถ้าฉันไม่ฉันเอาความลับไปด้วยคือคำสุดท้ายเปลวเพลิงประตูทันทีเปลี่ยนคาเรนเป็นคบเพลิงมนุษย์เขาสทลาไปมาลาหลายนาทีทรมานกรีดร้องขณะไฟเผาเขากล้องรักษาความปลอดภัยบันทึกทุก วินาทีของการลงโทษตัวเองเมื่อกรมดับเพลิงมาถึงสิ่งที่เหลือคือซากไม่เกรียมและกลิ่นน้ำมันเบนซินกับเนื้อไม่คาเรนเลือกความตายทรมานที่สุดแทนเผชิญเหยื่อในศาลชุมชนไม่รู้สึกสงสารความทุกข์เขานี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายโศกนาฏกรรมมันคือการหลบหนีความยุติธรรมของคนขี้ขลาดแต่แม้ตายคาเรนหนีความยุติธรรมไม่ได้สิ้นเชิงหลักฐานดิจิทัลทั้งหมดยังอยู่วิดีโอการทำร้ายบันทึกการเงินขโมยคำให้การเหยียบเปลวเพลิงที่เผาร่างคาเรนคือความยุติธรรมที่มือขี้ขลาดเขาเองให้เขากลายเป็นเพชฌฆาตตัวเองเลือกความเจ็บปวดกายมากกว่าความเอ เจ็บปวดทางใจจากการเผชิญสิ่งที่เขาทำกับผู้หญิงบริสุทธิ์สุดท้ายความชั่วร้ายทำลายตัวมันเองจริงๆคาเรนไม่ในไฟจากการทรยศตัวเองถูกเผาโดยเปลวเพลิงที่เขาสร้างเองหกเดือนหลังความตายคาเรนซารากู้คืนสี่สิบเจ็ดล้านดิฮัมทั้งหมดผ่านคำสั่งศาลทุกอสังหาถูกคืนที่สำคัญกว่านั้นการเยียวยาทางอารมณ์เธอเริ่มผ่านการบำบัดและสนับสนุนครอบครัวซาราสถาปนามูลนิธิรอชีตเพื่อช่วยเหยื่อถูกเอารัดเอาเปรียบเธอสร้างบ้านปลอดภัยโครงการช่วยเหลือกฎหมายและบริการปรึกษาเรื่องราวเธอกลายเป็นข่าวระหว่างประเทศทำให้เธอเป็นโฆษกโลกต่อต้าน การฉ้อโกงตรวจคนเข้าเมืองเธอชดเชยเหยื่อก่อนคาเรนทุกคนส่วนตัวการรณรงค์เธอนำไปสู่กฎหมาย ยู เอ อี ใหม่ที่กำหนดตรวจพื้นหลังสำหรับวีซ่าแต่งงานพิธีศาลซารากลายเป็นแบบอย่างสำหรับประเทศอื่นความชั่วร้ายบางครั้งทำลายตัวมันเองแต่ความยุติธรรมต้องการความกล้าหาญของเราซาราผู้ดูไบกลายเป็นแบบอย่างในการคุ้มครองผู้อพยพเปราะบางบ้านที่เคยเป็นคุกเธอกลายเป็นที่หลบภัยช่วยผู้หญิงคนอื่นๆ